โรมนะครับพระธรรมโรมบทที่ 11 ข้อที่ 13 ถึง 24 นะครับวันนี้ ในข้อที่ 13 บอกว่าแต่ข้าพเจ้ากล่าวแก่พวกท่านที่เป็นคนต่างชาติ เพราะข้าพเจ้าเป็นอัครสาวกมายังพวกต่างชาติข้าพเจ้าจึงยกย่องหน้าที่ของข้าพเจ้าโอเคนะครับอาจารย์เปาโลพูดกับชาวโรมนะครับซึ่ง ส่วนใหญ่ก็เป็นคนต่างชาติอยู่แล้วนะครับ แน่นอนอาจจะมีคริสเตียนก็คงมียิวก็คงประปรายนะครับแต่ว่าในคริสตจักรแห่งนี้น่าจะเป็นชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่นะครับ อาจารย์เปาโลก็ พูดกับคริสตจักรในโรมนะครับพี่น้องในโรม นะครับก็เราจะสังเกตว่าอาจารย์เปาโล คือสิ่งที่ผมเห็นในข้อที่1เนี่ยคืออาจารย์เปาโลรู้สึกภาคภูมิใจ กับ พันธกิจที่พระเจ้าได้มอบหมายให้นะ ในข้อที่13ข้าพเจ้าจึงยกย่องหน้าที่ของข้าพเจ้านะครับ ดังนั้นเราควรรู้สึกภาคภูมิใจกับงานที่เราได้รับมอบหมายจากคริสตจักรนะครับจากพระเจ้านะครับในสิ่งที่พระเจ้าทรงใช้เราสิ่งที่พระเจ้าให้ของประทานกับเรา นะครับก็เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้จากอาจารย์เปาโลได้เช่นเดียวกันใช่ไหมครับ ในข้อที่14ว่าเพื่อด้วยวิธีใดก็ตามข้าพเจ้าจะได้เล้าใจพี่น้องร่วมชาติของข้าพเจ้าให้เขา เอาอย่างเพื่อให้เขารอดได้บ้างนะครับ ดังนั้นแน่นอนวันนี้ยกย่องต่างชาติก็จริงแต่ก็ทุกอย่าง ที่ทำก็เพื่อหนุนใจพี่น้องร่วมชาติเดียวกันด้วย นะครับดังนั้นการประกาศออกไปอันนี้คือความสิ่งที่เป็นในใจของอาจารย์เปาโลคงประมาณนี้ว่าถ้าประกาศคนต่างชาติมาเชื่อพระเจ้าคนต่างชาติได้รับพระพรเยอะขึ้น คนในชาติอิสราเอลเองก็คงจะ ต้องกลับมามองแล้ว ว่าพระเจ้าทำไมอวยพรจังทำไมคนกลุ่มนี้เขาจึงมีความสุขทำไมคนกลุ่มนี้ถึงมีสันติสุขซึ่งแปลกจากคนทั่วๆไปเหมือนกันวันนี้ถ้าเราเป็นคริสเตียนใช่ไหมครับ เราเป็นคริสเตียนแล้วเรา มีชีวิตที่ดีขึ้น หมายว่าไม่อาจจะไม่ได้หมายถึงเศรษฐกิจไม่ได้หมายถึงหน้าที่การงานอะไรที่ดีขึ้นแต่ทัศนคติความคิดชีวิตของเราเปลี่ยน ตรงนี้มันจะส่งผลต่อคนในตระกูลเราคนใน หมู่บ้านเราได้นะครับเพราะคนเห็นเราหลังจากที่เรามาเชื่อพระเจ้าทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปในชีวิตของเราใช่ไหมครับในข้อที่15บอกว่าเพราะว่าถ้าการที่พี่น้องร่วมชาติของข้าพเจ้า ถูกพระเจ้าทอดทิ้งเสียแล้วเป็นเหตุให้คนทั้งโลกกลับคืนดีกับพระองค์การที่พระองค์ทรงรับเขากลับมาอีกนั้นก็เป็นอย่างไรก็เป็นเหมือนกับว่าเขาได้ตายไปแล้วและกลับฟื้นขึ้นมาใหม่ นะครับดังนั้น ก็เป็นไปได้ทุกอย่างนะครับสิ่งที่อาจารย์เปาโลกำลังบอกนะครับดังนั้น <coughs> อาจจะมีช่วง เหมือนอย่างเมื่อวานที่เราได้ศึกษาใน ช่วงข้อที่1ถึง12ใช่ไหมก็ เหมือนกับช่วงที่แบบว่า อิสราเอลอาจจะมีช่วงแบบ มาเชื่อพระเจ้าน้อยนะเพราะว่าถ้าเราสังเกตเมื่อวานบอกว่ามีช่วงหนึ่งที่อิสราเอลทั้งชาติเลย ไปกราบไหว้พระบาอัลไปกราบไหว้รูปเคารพ แต่ก็ยังมีอยู่ 7,500 คนที่ยัง ไม่กราบไหว้ นะครับยังมี 7,500 คนที่เอาจริงเอาจัง นะครับกับพระเจ้ามาไม่ยอมไปไหว้พระอื่นนะครับ ในตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับในข้อที่15เนี่ยเราจะสังเกตว่าอาจจะเป็นไม่ได้นะว่าดูเหมือนว่าพระเจ้าอาจจะทอดทิ้งแต่ว่ากลับทำให้ทั้งโลกกลับมาคืนดีนะครับ ทั้งโลกกลับมาคืนดีกับพระองค์นั้นการที่พระองค์จะเอาชาตินั้นกลับคืนมา ก็ไม่ใช่เรื่องที่ทำไม่ได้พระองค์ทำได้ทุกอย่างนะครับ ก็เป็นเหมือนกับว่าเขาได้ตายไปแล้วเขาก็เป็นขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะถ้าแป้งก้อนแรกบริสุทธิ์ทั้งอ่างก็บริสุทธิ์ด้วย และถ้ารากบริสุทธิ์กิ่งทั้งหมดก็บริสุทธิ์ด้วยนะครับ ก็เป็นภาพจริงๆแล้วคงเป็นภาพที่อาจารย์เปาโลอยากพูดถึงว่าพระเจ้ารักอิสราเอลมากนะพระเจ้าอยากจริงๆพระเจ้าอยากให้อิสราเอลรอดนะครับแต่อิสราเอลต้องกลับใจใหม่จริงๆ ต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตต้องกลับใจใหม่ยอมรับพระเยซูจริงๆนะครับ ข้อที่17ว่าแต่ถ้าทรงหักกิ่งบางกิ่งออกเสียแล้ว และได้ทรงนำท่านผู้เป็นมะกอกป่ามาต่อกิ่งไว้แทนกิ่งเหล่านั้นเพื่อให้เข้าเป็นส่วนได้รับน้ำเลี้ยงจากต้นมะกอกเทศ อาจารย์เปาโลเปรียบเทียบคนต่างชาติกับคนอิสราเอลโดยใช้ต้นมะกอกป่ากับต้นมะกอกเทศนะครับต้นมะกอกป่าเปรียบเสมือนต่างชาตินะครับ มะกอกเทศเปรียบเสมือนอิสราเอลนะครับนั้นอาจารย์เปาโลกำลังบอกว่าถ้าทรงหักกิ่งบางกิ่งออกเสียนะหมายถึงว่ากิ่งของต้นมะกอกเทศออกนะครับ และได้ทรงนำ ท่านผู้เป็นมะกอกป่า หรือว่าเราเองก็เป็นมะกอกป่านะเป็นต่างชาติใช่ไหม มาต่อไว้แทนกิ่งเหล่านั้น เพื่อให้เขามีส่วนได้รับน้ำเลี้ยง จากรากต้นมะกอกเทศนะครับดังนั้น เอาง่ายๆว่า บิดาแห่งความเชื่อ ก็คืออับราฮัมใช่ไหมอับราฮัมดังนั้น ความเชื่อมันเริ่มต้นจากตรงนี้เริ่มต้นจาก แต่จริงๆแล้วก็พระเจ้าก็ใช้ชนชาตินี้มาตั้งแต่แรกนะครับ ก็ดังนั้นนี่ ก็เป็นสิ่งที่ รากมันก็ยังคงอยู่นะครับรากความเชื่อยังคงอยู่นะผ่านทางอับราฮัมพระเยซู มาถึงเราใช่ไหมครับ ข้อ18ว่าท่านก็อย่าอวดดีต่อกิ่งเหล่านั้นแต่ถ้าท่านอวดดีใช่ว่าท่านได้รับได้เลี้ยง ท่านก็อย่าอวดดีต่อกิ่งเหล่านั้นแต่ถ้าท่านอวดดีใช่ว่าท่านได้เลี้ยงรากนั้นก็หาไม่แต่รากต่างหากเลี้ยงท่านนะครับโอเคนะครับก็คือว่า นะครับเหมือนกับกิ่งจะไปอวดดีต่อรากก็ไม่ได้ นะครับเพราะว่าแท้ที่จริงแล้ว น้ำเลี้ยงมาจากรากใช่ไหมครับรากดูดน้ำแหล่งอาหารต่างๆนะถ้าพูดถึงต้นไม้นะอาจารย์เปาโลก็คง ให้ เตือนคนต่างชาติด้วยเช่นเดียวกันว่าอย่าคิดว่าตัวเองรอดแล้วแบบจะอวดดีนะครับ ไม่ใช่ไป โจมตีว่าให้อะไรอย่างนี้นะกับ คนอิสราเอลด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวเขาจะกลับมานะครับ ก็เป็นภาพตรงนั้น ข้อที่19นะครับบอกว่า ท่านอาจจะแย้งว่ากิ่งเหล่านั้นได้ทรงหักออกเสียแล้วก็เพื่อจะได้ต่อกิ่งข้าไว้ นะครับ ถูกแล้วเขาถูกหักออกก็เพราะเขาไม่เชื่อแต่ อยู่ไหนล่ะ แต่ที่ท่านอยู่ได้ก็เพราะความเชื่อเท่านั้นอย่าเย่อหยิ่งไปเลยแต่จงเกรงกลัวนะครับ โอเคสรุปแล้วก็กลับมาที่อะไรครับความเชื่อใช่ไหมมาที่ความเชื่อ คือคนอิสราเอลนะครับเขาถูกตัดออกเพราะอะไรเพราะเขาไม่เชื่อ เขาแสวงหาด้วยการประพฤติ เขาไม่ได้แสวงหาด้วยความเชื่อนะครับ รู้สึกว่า สิ่งนี้ สิ่งที่พระธรรมโรมพูดเนี่ยกำลังชี้ให้เห็นว่าอิสราเอลเนี่ยเขาล้มลงเพราะเขาประพฤติแสวงหาด้วยการประพฤติทำสิ่งต่างๆนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้เข้าใจอย่างแท้จริงนะครับ ไม่ได้เข้าใจ ในความเชื่อว่าจริงๆแล้วเราต้องแสวงหาด้วยความเชื่อ หรือว่าอย่างตอนนี้ก็บอกว่าเขาถูกตัดออกเพราะเขาไม่เชื่อนะ เขาบอกว่าเขาเชื่อพระเจ้านะแต่อาจารย์เปาโลบอกว่าเขาไม่เชื่อ นะครับคือเขาไม่เชื่อใน พระเยซู เขาไม่เชื่อว่าพระเยซูคือบุตรของพระเจ้าที่มาปลดปล่อย ชีวิตของคนบาปทั้งโลกนะครับที่มายกโทษบาปที่มารับโทษบาปแทนมนุษย์ทั้งโลกคนอิสราเอลเขาไม่เชื่อ เขาก็ยัง คิดว่า สิ่งที่เขาทำถูกอยู่ สิ่งที่เขาทำ นำไปถึงซึ่งความรอดอยู่นะครับทั้งที่เขาก็อ่านพระคัมภีร์อ่านแล้วอ่านอีกนะครับแต่เขาก็ไม่เห็นไม่รู้แล้วก็ไม่เชื่อ เป็นไปได้เพราะว่าหัวใจของเขาที่ปิดอยู่ใช่ไหมครับเขาไม่เชื่อในข้อที่21บอกว่าเพราะว่าถ้าพระเจ้ามิได้ทรง งดโทษกิ่งเหล่านั้นเป็นกิ่งเดิมก็เกรงว่าพระองค์จะไม่ทรงงดโทษท่านเหมือนกัน นะครับดังนั้นคริสเตียนเหมือนกัน คริสเตียนที่มาเชื่อพระเจ้าแล้ว ก็ อย่าปล่อยชีวิตแบบ หละหลวมอยากทำอะไรก็ทำใช่ไหมครับดำเนินชีวิต นอกลู่นอกทางนะครับนั่นอาจจะพลาดได้นะครับเพราะว่าถ้าพระเจ้ายัง ตัดกิ่งอิสราเอลออกได้ทำไมพระเจ้าจะตัดกิ่ง มะกอกป่าแบบเราไม่ได้ล่ะใช่ไหมครับดังนั้น แน่นอนว่าเชื่อแล้วเชื่อเลยรอดแล้วรอดเลยก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้าเรามองตรงนี้พระเจ้า เอกสิทธิ์ทั้งสิ้น อยู่ภายใต้พระเจ้าใช่ไหมครับ ก็ดังนั้นเราก็ต้องดำเนินชีวิตให้ถวายพระเกียรติพระเจ้าในเมื่อเราได้รับความรอดเราก็ต้องใช้ชีวิตให้สมกับที่เราได้รับความรอดนะครับเหมือนในข้อที่22ว่าเหตุฉะนั้นจงพิจารณาดูทั้งพระกรุณาและความเข้มงวดของพระเจ้า กับคนเหล่านั้นที่หลงผิดไป ก็ทรงเข้มงวดแต่สำหรับท่านก็ทรงพระกรุณาถ้าท่านจะดำรงอยู่ในพระกรุณาของพระองค์นั้นต่อไป มิฉะนั้นท่านก็จะถูกตัดออกเสียด้วย ว้าวแสดงว่าถูกตัดออกได้ไหมครับ เราถูกตัดออกจากต้น มะกอกเทศได้ไหม นะได้นะ ถูกตัดได้เป็นเอกสิทธิ์พระเจ้านะเป็นเอกสิทธิ์พระเจ้า นะแต่ว่าดังนั้นมันอยู่ที่ว่าเราจะอยู่ในพระคุณอยู่ในพระกรุณา หรือ ว่าเราจะอยู่ มีอะไรนะ คือตอนนี้อาจารย์เปาโลกำลังให้เรามองเห็นสองด้าน ด้านพระกรุณาและความเข้มงวดของพระเจ้านะครับ พระกรุณาและความเข้มงวดของพระเจ้าแน่นอนดูเหมือนพระเจ้ามีพระกรุณา เมื่อวานผมฟังเทศนา อาจารย์นนุชผมรู้สึกชอบคำหนึ่งก็คือว่า พ่อแม่เนี่ย นะครับ พ่อแม่บางครั้งไม่กล้าตีลูกเพราะกลัวลูกแบบ รู้สึกสูญเสียเสรีภาพ ลูกไม่กล้าคิดไม่กล้า มีเสรีภาพไม่กล้าใช้ความคิดของตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับแต่จริงๆแล้วพ่อแม่เนี่ย เป็นผู้ที่กำหนดขอบเขตเสรีภาพให้กับเขาได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับดังนั้นเหมือนกันภาพก็เหมือนกันว่า วันนี้เรามาเชื่อพระเจ้าเนี่ย เราเชื่อพระเจ้าเรารับเสรีภาพเราถูกปลดปล่อยออกจากการเป็นทาสนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะเอาเสรีภาพของเรา ไปทำบาปใช่ไหมมีพระธรรมตอนหนึ่งก็พูดเหมือนกันนะครับ ดังนั้น เราทำสิ่งสารพัดได้ แต่ใช่ว่าสิ่งสารพัดนั้นจะเป็นประโยชน์นะครับก็เหมือนภาพของผมนึกถึงภาพของว่าวใช่ไหมครับที่ลอยอยู่บนอากาศมีเสรีภาพนะครับมีเสรีภาพแต่ก็ยังมีเชือกที่ ดึงว่าวไว้อยู่นะครับถ้าตัดเชือกเส้นนั้นเมื่อไหร่ปุ๊บ ว่าวจะลอยอยู่ได้ไหม ไม่ได้แน่นอนนะครับว่าวก็จะลอยอยู่ไม่ได้ นะครับก็จะเป็นภาพประมาณนี้นะครับดังนั้นเราอยู่ในพระกรุณาของพระเจ้าอยู่ในพระคุณของพระเจ้า นะครับเป็นสิ่งที่ดีแล้ว นะครับ อ่านอีกสักครั้งหนึ่งนะ ในข้อ22เหตุฉะนั้นจงพิจารณาดูทั้งพระกรุณาและความเข้มงวดของพระเจ้ากับคนเหล่านั้นที่หลงผิดไปก็ทรงเข้มงวด แต่สำหรับท่านก็ทรงพระกรุณาถ้าท่านจะดำรงอยู่ในพระกรุณาของพระองค์นั้นต่อไปมิฉะนั้นท่านก็จะถูกตัดออกเสียนะครับดังนั้นเราต้องอยู่ในพระกรุณาของพระเจ้าต่อไปนะครับอยู่ในพระกรุณาคือการยอมรับว่าเราไม่สามารถพระเจ้าลูกไม่สามารถช่วยตัวเองได้ให้พระเจ้าช่วยขอยอมรับการช่วยเหลือจากพระเจ้าขอพึ่งพาพระเจ้านั่นคือการที่เราได้อยู่ในพระกรุณานะครับข้อ23ว่าส่วนเขาทั้งหลาย ด้วยถ้าเขาไม่ดำรงอยู่ในความไม่เชื่อสืบไปตรงนี้หมายถึงว่าถ้าอิสราเอลวันหนึ่งเขาโอเคเขาไม่ได้อยู่กับตรงนั้นละตรงที่เขาบอกว่าเขาไม่เชื่อเขากลับมาเชื่อ นะครับเขาก็จะได้รับการต่อกิ่งเข้าไปใหม่นะครับ ดังนั้นเขาก็จะมีสิทธิ์ต่อกิ่งเข้าไปใหม่เพราะว่าพระเจ้าทรงฤทธิ์ที่จะทรงให้เขาต่อกิ่งเข้าอีกได้นะครับดังนั้นพระเจ้ามีฤทธิ์สามารถตัดได้พระเจ้าก็สามารถต่อได้ นะครับเพราะว่าถ้าพระเจ้าทรงตัด ท่านออกจากต้นมะกอกป่าซึ่งเป็นต้นไม้ตามธรรมชาติจะทรงนำ ต่อกิ่งกับ มะกอกเทศพันธุ์ดีซึ่งผิดธรรมชาติของมันแล้วการที่จะเอากิ่งเหล่านั้นซึ่งเป็นกิ่งเดิมมาต่อกิ่งเข้ากับต้น ของมันเองก็จะง่ายยิ่งกว่านั้นสักเท่าไหร่นะครับก็เป็นภาพที่อาจารย์เปาโลก็ยกภาพว่าดังนั้นกิ่งเดิมมาต่อต้นเดิมมันก็ยิ่งง่ายใช่ไหมของเราอยู่คนละต้นเลย แต่พระเจ้ายังต่อได้ทำไมพระเจ้าจะเอากิ่งเดิมมาต่อกับต้นเดิมไม่ได้นะครับก็ประมาณนี้ครับเป็นภาพประมาณนี้นะดังนั้นในสิ่งที่เราควรเรียนรู้นะครับและเป็นข้อคิดสำหรับเราวันนี้ผมมองถึงเรื่องว่าเป็นการตระหนักในพระคุณพระเจ้าใช่ไหมครับ ขอบคุณพระเจ้าที่เราถูกเลือกสรรนะครับได้เข้ามาอยู่ในต้นแห่งความเชื่อต้นมะกอกแห่งความเชื่อนะครับดังนั้น มะกอกแห่งความเชื่อ ก็จะไปดำเนินชีวิตนอกจากความเชื่อไม่ได้ นะครับเราก็ต้องอยู่ในความเชื่อรับการเลี้ยงดู ด้วยความเชื่อ รับแหล่งอาหารจากรากอาหารนะครับจะออกจากต้นนี้ไม่ได้นะครับ ก็เป็นภาพประมาณนี้ฮะ แล้วก็พระเจ้าทรงฤทธิ์นะผมมองถึงว่าพระเจ้ามีเอกสิทธิ์ พระเจ้ามีเอกสิทธิ์ พระเจ้าจะตัดเราก็ได้นะ ตัดกิ่งออกพระเจ้าต่อได้พระเจ้าก็ตัดออกได้ นะครับก็อยู่ที่ การอยู่เราจะเลือกเอาเราจะอยู่ในพระกรุณา หรือเราจะอยู่นอกพระกรุณานะครับ โอเค ครับก็ประมาณนี้